หลังจากห่อของขวัญเสร็จแล้วนะคะ ป้าโมนาก็จะทำความสะอาดเก้าอี้ไม่ได้ทำมาครึ่งปีแล้วมั้งนะคะเนาะตั้งแต่กลับมาจากบ้าน เดือนไหน เนาะเอ้ยไม่ใช่สิเพราะว่าโมนามีแขกช่วงเดือนสิงหานะคะเนาะก็สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานี่ธันวาแล้วนะคะ 3-4 เดือนนะคะโมนาไม่ได้เช็ดฝุ่นเลยเพราะว่าหนึ่งเราไม่ค่อยได้นั่งตรงนี้เราจะนั่งเฉพาะในโซฟานะคะ วันนี้ก็แค่เช็ดฝุ่นนะคะมันจะมีรอยฝุ่นจาก รอยฝุ่นทั่วไปนั่นแหละเนาะ แล้วก็ เมื่อกี้สองตัวนี้ป้าโมนาเช็ดขาแล้วนะคะ ป้าโมนาไม่ได้เช็ดขาอันนี้ เช็ดแค่ขามันหน่อยนึงเนาะเพราะว่าช่วงปีใหม่เดี๋ยวป้าโมนาจะมีเพื่อนลุงเขามากินด้วยนะคะ เนาะอันนี้พอเช็ดเปียกแล้วเราก็เช็ดแห้งนะคะ เช็ดแห้งเขาหน่อยนึง อันนี้เป็นเก้าอี้เก่านะคะเก้าอี้เก่าตั้งแต่สมัยอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ เดี๋ยวถ้ามีฝุ่นจับอีกเราก็เช็ดน้อยหน่อยนะคะเช็ดน้อยลงไม่ใช่น้อยหน่อยแต่เพียงแต่ว่าอันนี้วันนี้เราอยู่บ้านเราก็ทำไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่สะดวกอยู่บ้านแล้ว นะคะ นี่ เหนื่อยเหมือนกันเด้พี่น้อง อยู่บ้านนี่ก็ไม่ใช่มาอยู่เฉยๆเนาะ อันนี้ยังไม่ได้เช็ด นะคะ ผ้านี่ก็ผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะ ชุบน้ำอุ่นใส่น้ำยาล้างจานเราลงไปเนาะ หอบ หอบอยู่ เช็ดปูดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าป้าโมนาใช้ แปรงขนไก่ ปัดฝุ่นออกไปแล้วนะคะป้าโมนาก็มาเช็ด เขาอีกหน่อยนึง ฝุ่นเต็มนะคะฝุ่นเต็มฝุ่นเยอะ แต่ไม่ได้ทำบ่อยเด้อไม่ได้ขยัน ทำแค่ ช่วงจะมีแขกมีอะไร เพราะว่า ปกติคือนั่งโซฟาเนาะอย่างที่บอก โมนาต้องตั้งกล้องตรงนี้เพราะว่าโมนาชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะคะ วันนี้ลุงไปทำงานป้าโมนาอยู่บ้าน นกไอ้นกอะเดี๋ยวเก้าอี้โมนาทุกตัวนี่มีรอยทั้งหมดเลยนะตรงเนี้ยตรงจับเนี้ย ไอ้มูเลอร์ มันขึ้นมาพอมันขึ้นมามันก็จะกัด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 นะคะ เช็ดพอดูได้ <laughs> ไม่ได้ว่าเลิศหรอก เช็ดพอดูได้พอได้นั่งนะคะ แล้วก็เช็ดแห้ง หรือ หนึ่งขั้นตอน เช็ดเก้าอี้ ต่อไปเราก็จะดูดฝุ่นนิดหน่อยนะคะ เรายังไม่ถูพื้นวันนี้นะคะ เพราะว่า แขกเราจะมาวันที่31วันที่1นะคะ ก็คือมาฉลองปีใหม่ที่บ้านนะคะ วันนี้เราก็แค่ดูดฝุ่นพอคร่าวๆนะคะ แล้วก็จัดเรียงโต๊ะนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรเพียงแต่ว่าพอปัดๆหน่อยแค่นั้นแหละ นะคะ วันนี้ก็ทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่า ป้าโมนาก็ทำคลิปห่อของขวัญไปแล้วนะคะ ห่อของขวัญไปแล้วเดี๋ยวป้าโมนาจะให้ดูนะคะ ป้าโมนาเตรียมของขวัญใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วแหละป้าโมนาไม่เอาออกมาอีกหรอกแต่เพียงจะให้ดูว่า ที่นี่เขาเป็นยังไงคร่าวๆนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้โมนาได้จากเพื่อน เครื่องดื่มนะคะ เนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทียนของ แม่ย่าให้มานะคะเขาทำให้ทุกปี เขาทำให้ทุกปีเขาทำให้ลูกๆเขานั่นแหละ เขาเคยทำให้นะคะเป็นเทียนจุดนะคะช่วงเทศกาล ตุ๊กตาน้อยสะสมของลุงเพื่อนๆจะบอกว่าโอ้ สิ้นเปลืองซื้อตุ๊กตา เยอะแยะไม่ใช่นะคะเพราะว่าตุ๊กตานี้เราเป็นของลุงเป็นของสะสมของลุงตั้งแต่แกมีมาก็คือของชอบของเขาอะเนาะ เป็นของสะสมนะคะเราไม่ได้ทุ่มเงินซื้อทีเดียวนะคะบางทีปีละ เขาเรียกปีละชุดสองชุด ก็ตอนนี้ก็คิดดูเถอะว่าลุง50กว่าแล้วเขาก็ได้หลายชุดนะคะมียังไม่ถึงมีถึง50ชุดไหมไม่น่าจะถึง50ชุดนะคะ ชุดหนึ่งมันจะมี2ชิ้น3ชิ้นบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เนี่ยมี18ชิ้น18ชิ้น แต่เขามาเป็นคู่มันก็เลยดูเหมือนเยอะนะคะ มี18ชิ้น และไอ้พวกเนี้ยป้าโมนาซื้อมาประดับก็คือ เมื่อมันลดราคานะคะก็คือเนี่ยสมมติว่าของที่อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นของประดับตกแต่งช่วง christmas นะคะ พอหลังจากวันที่24 25ปั๊บของทุกอย่างที่เป็นของ christmas เนี่ยมันจะถูกลงเก็บในกล่อง นะคะเขาจะได้มาอวดโฉมความสวยงามหรือความน่ารัก แค่เฉพาะเดือนธันวาคม1ปีพวกเขาจะได้ออกจากกล่องนะคะตุ๊กตาหมู่นี้เหล่านี้จะออกจากกล่องแค่เดือนธันวาคมแค่ถึงวันที่24วันที่25ก็ต้องทุกอย่างต้องลงหมดก็คือ ไม่ลงก็ได้แต่ ลุงเขาก็ทำตามพ่อแม่เขาหรือว่าพ่อแม่เขาทำมาแบบไหนเขาเห็นพ่อแม่เขาทำถึงเวลาเขาก็เก็บลงกล่อง แล้วก็จะเอาออกมาเดือนธันวาแล้วคราวนี้เราก็ต้องมาประดับ ตกแต่งของที่เป็นเมื่อของที่เป็นNew Year อันนี้ก็จะเป็นของที่แบบตกแต่งอื่นๆ แต่ส่วนมากก็จะเป็นแบบ basic ที่เราอยู่กันอยู่แล้วนะคะ ก็คือไม่มีอะไรตกแต่งมากถ้า เพราะว่าเขาให้ความสำคัญช่วง christmas เหมือนบ้านเราคือช่วงวันสงกรานต์คือวันครอบครัว วัน christmas ของที่นี่ก็คือวันครอบครัวของเขาเนาะนั่นแหละ เรามาอยู่เขาเรียกอะไรเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามนะคะ เรามาอยู่ในบ้านเมืองเขาเราก็ทำแบบที่เขาทำนะคะ มันไม่ได้เสียหายอะไรนักหนาเนาะเราก็เลยต้องทำแบบที่เขาทำน่ารักนะคะโมนาว่าเขาน่ารักดีนะคะ เนาะ เดี๋ยวโมนาก็จะให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันไกลเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวโมนาจะถ่ายให้ดูนะคะ เนาะถ้าโมนาเสียงดังขออภัยนะคะ เนาะ เดี๋ยวโมนาจะให้ชมนะคะ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่นะคะ ส่วนมากชิ้นมาตรฐานก็คือชิ้นเล็ก ๆ อย่างนี้ไว้ประดับตกแต่งนะคะ แต่อันนี้ตัวใหญ่เป็นพิเศษป้าโมนาชอบนะคะ ป้าโมนาว่าเขาเหมือนลุงฝรั่งดี ป้าโมนาเลยซื้อตัวนี้ให้ลุงฝรั่ง ลุงฝรั่งเขาก็บอกว่าตัวนี้ก็เหมือนป้าโมนาเขาก็เลยซื้อให้ป้าโมนานะคะ ก็คือเป็นของที่ว่า อุ้ย เป็นของที่เราเอาไว้ดูนะคะ ของที่เราไว้ดูเพื่อแลกเปลี่ยน เป็นของสะสมอะเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ นี่ของสะสมนะคะ น่ารักนะ แต่ละปีแต่ละปีเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็จะเล็กๆน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเล็กๆน่ารักนะคะ นี่น่ารัก นี่ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาช่วง หน้าหนาวนะคะ จะมี snowman นะคะ เนาะ snowman อันนี้ก็คิดซะว่าเป็นกล่องของขวัญที่อยู่กับประดับประดากับต้น christmas บ้านเราต้น christmas ก็จะเป็นต้นสน แต่อันนี้เขาก็เป็นเครื่องปั้นดิน เครื่องปั้น <laughs> จะบอกดินเผาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเผาหรือไม่เผานะคะ ก็เป็นเครื่องปั้นเนาะป้าโมนาก็เอามาประดับตกแต่ง อันนี้ซื้อปีนี้นะคะ ปี 2024 แต่ป้าโมนาซื้อตั้งแต่ต้นปีคือเขาลดราคานะคะ เขาของปีที่แล้วมาลดราคาป้าโมนาก็เลยซื้อนะคะ ชุดนี้ก็น่ารักน่ารักนะคะเนาะ ไอ้บ้านสีขาวๆน่ะคือบ้านอันเดอร์สันป้าโมนาก็จะเริ่มสะสมนะคะ อันนี้เป็นชิ้นแรกที่ได้มาจากที่ทำงานของป้าโมนานะคะ นี่คือเทียนที่ป้าโมนาพูดเมื่อตะกี้นี้ว่าเป็นเทียนของแม่เขาทำมาให้นะคะเขาทำให้ลูกเขาทุกปีเป็นเทียนลูกเขาเป็นผู้ชายเนาะเขาก็เลยซื้อเทียนแบบนี้มาให้ลูกเขานะคะเอ้ยไม่ใช่เขาซื้อเขาทำแม่เขาทำแม่ย่าเขาทำให้นะคะเป็นเทียนแบบนี้เทียนจุดเดือนธันวานะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยน่ารักน่ารักนะคะ เขาเรียกว่าแต่ละอิริยาบถนะคะอิริยาบถเนาะอันนี้ก็จะเป็นหิมะนะคะอันนี้ก็คือช่วงหน้าหนาวของเขานะคะ เนาะ ก็เหมือนตุ๊กตาประดับนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ ตุ๊กตากับแอปเปิลนะคะเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตากับล้อลากนะคะ ล้อลากนะคะของขวัญเกือบหล่นแล้วเนี่ย นะคะอันนี้ล้อลากอันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตากับ คุณเขาต้องคู่ทั้งสองคนนะคะ ดอกไม้ที่ป้าโมนาซื้อมาใหม่นะคะเนาะ อันนี้ก็คือซื้อมาใหม่จากราคา79มันลดครึ่ง 79.95 มันลดครึ่งราคาป้าโมนาก็เลยซื้อมา3หน่อนะคะ ตอนนี้ เขาก็ เติบโตไปเรื่อยๆนะคะก็จะเหมือนบ้านเราที่เรียกว่าอะไรนะ ว่านสี่ทิศใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นมุมขอบหน้าต่างนะคะ อันนี้จะเป็นดอก November นะคะ อันนี้เริ่มบานอันนี้ก็มีทั้งเหี่ยวแล้วอันนี้ก็เริ่มจะออกมาอีกแล้วนะคะนี่เขาจะออกมาอีกแล้วเนาะ เป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ด้านนี้เขาโดนแดดเยอะนะคะ โดนแดดเยอะดอกเขาก็จะเยอะป้าโมนาก็จะหมุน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  หมุน automatic นะคะ <laughs> หมุนให้เข้ามาทางด้านนี้บ้างให้ทางด้านนู้นโดนแดดบ้างนะคะก็สลับกันไปนะคะ นี่ ขยับขยับหน่อย นี่สวยไหมคะทุกคน สวยไหมอันนี้เป็นดอกไม้ประดับจะมา November มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่เข้าเดือนธันวาแล้วยังโอเค วันนี้มีแดดค่ะทุกคน หลังบ้านวันนี้มีแดด แต่อากาศหนาวนะมีลมหน่อยๆนะคะเห็นไหมคะถ้าช่วงหน้าหนาวป้าโมนาไม่มีดอกไม้อวดเลยนะคะแต่ป้าโมนาก็จะมีหญ้าเขียวๆหลังบ้านให้ดูประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ โรงปลูกผักของเราก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทำความสะอาดและเก็บพลาสติกเครื่องปลูกผักของเราไว้ในโรงปลูกผักของเรานะคะ เนาะ นี่ขอบหน้าต่างป้าโมนาก็ จะมี ดอกไม้ต่างๆนะคะนี่ดอกไม้นะคะ อันนี้ต้นนี้เขาหักนะคะ ทุกคนจะเห็นไหมนี่รอยหักนะคะ จากราคา 79.95 เหลือราคาเท่าไหร่ทุกคนทายซิว่าเหลือราคาเท่าไหร่ จาก 80อ่ะสมมติว่าพูดเป็นเรื่องเงินบ้านเรา สมมติพูดค่าคือเงินบ้านเรานะคะ คือ 80 บาท ถ้าจะ 80 บาท ถ้าลดราคาทุกคนว่าเหลือราคาเท่าไหร่นะคะ ว่าต้นนี้เหลือราคาเท่าไหร่นะป้าโมนาจะให้ดูนะคะ จาก 80 นะคะ เหลือเท่าไหร่แตนแตนแตนเหลือเท่าไหร่ เหลือราคา 10 จ้า <laughs> ป้าโมนาสอยมาเลยนะคะ ถึงป้าโมนาถึงจะรู้ว่าเขาหักก็จริงแต่ป้าโมนาก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นดามเขาไว้ก่อนนะคะเนาะอันนี้เป็นชุดที่ซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นหัวเก่าว่านสีทิศดูสิเขาหนักมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาต้องหาอะไรมาช่วยเขาหน่อยเขาหนักมากเลยนะคะ ดูสิ ดอกเขาใหญ่อะดอกเขาใหญ่เท่าฝ่ามือป้าโมนาเลยนะคะ มีทั้งหมด 6 ดอกนะคะ ไม่ใช่ 4 ดอกเนาะที่นี่จะมี 6 ดอกนะคะ อันนี้ก็คือชุดต้นนี้เป็นต้นของลุงนะคะ เราทดลองปลูกไม่ง้อดินนะคะ คือปลูกแบบนี้โอ้มีแดดวันเดียวนะ สูบน้ำไปเยอะเลยเนี่ย เมื่อวานโดนแดดนะคะ เขาสูบน้ำไปเยอะเลย ทุกทีป้าโมนาเห็นเขามีน้ำปิ่มๆนะคะ มีน้ำปิ่มๆวันนี้สูบแดดไปเยอะเลยนะคะ อันนี้คือต้นนี้ของลุง ต้นนี้คือของป้าโมนาที่เราทดลองใหม่คือไม่ง้อดินนะคะ แต่นี่คือต้นที่เราซื้อมาเมื่อวาน เพราะว่าลดราคา แต่ต้นพวกนู้นที่โมนาซื้อมาคือ 50%นะคะเนาะ50%แต่อันนี้ลด 90%เลยนะคะ เหลือ 10 โคนนะ อันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งเล็ก ๆ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมดอกกล้วยไม้ของป้าโมนา แล้วมุมสีเขียวป้าโมนาก็จะอยู่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวป้าโมนาต้องเช็ดฝุ่นกับใบไม้อันนี้นะคะ ต้นวาสนาใช่ไหมเมื่อวานป้าโมนาเห็นเพื่อนเรียกว่าต้นวาสนานะคะเนาะนี่แหละที่ป้าโมนาชาร์จแบตเตอรี่เมื่อตะกี้นี่นะคะ ต้นวาสนา อันนี้ก็จะเป็นต้นเขาเรียกว่าอะไร แก้วมังกรนะคะ อันนี้แก้วมังกรโคราช อันนี้แก้วมังกรหัวหิน ทุกคนทายซิว่ากี่ปีแล้ว <laughs> แก้วมังกรป้าโมนากี่ปีแล้ว แก้วมังกรนี้ตกอยู่ที่ ปีนี้ปี 24 ประมาณ 4 ปี 3-4 ปีแล้วนะคะ ได้แค่นี้แหละ แก้วมังกรนะคะ แล้วเราก็จะวนมาถึงตุ๊กตาชุดนี้อีกเหมือนเคยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยาวแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะ ชีวิตในต่างแดนแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะคะ มีอะไรพอพูดได้ถามได้ ป้าโมนาพูดได้ถามได้คุยได้ก็จะคุยจะถามให้ เรื่องเกี่ยวกับชีวิตหรือว่าการใช้หรือว่าการเป็นอยู่ของชีวิตคนเราที่อยู่ในต่างแดนเป็นอย่างไรนะคะเนาะว่า คุณอยู่ยังไงกินยังไงเป็นยังไง ป้าโมนาถ่ายทอดให้ดูว่า ป้าโมนาอยู่แบบนี้กินแบบนี้ถามว่าอยู่ได้ไหมเราอยู่ได้นะคะเนาะอยู่นานๆแล้วเราก็จะชินเองนะคะ ป้าโมนามีนกนะคะ ก็เลยจะได้ยินเสียงเขาหน่อยเวลาป้าโมนาพูดนะคะ ป้าโมนาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจ ให้คนไทยในต่างแดนด้วยนะคะ ป้าโมนาขอกล่าวคำว่า Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีสติครองชีวิตและครอบครัวเราให้ดีที่สุด สวัสดีจ้า ป้าโมนาขอสวัสดีมือข้างเดียวสอง <laughs> มือข้างเดียวเพราะมืออีกข้างหนึ่งจับโทรศัพท์นะคะ บ๊ายบายค่ะ